มาอธิบายนะครับตำแหน่งของ major scale 3ตำแหน่งเนาะ คีย์นี้ก็จะเป็นคีย์ E major นะครับ กันเลยนะครับคีย์ที่แล้วเนาะขอขยับนิดนึงนะครับ E major นะครับ ตำแหน่งแรกนะครับก็คือ open position คือตำแหน่งซ้ายเปล่านะครับ octave แรก octave 2นะครับ ต่อไป position ตำแหน่งที่2คือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนิดนึง นะครับต่อไปตำแหน่ง ซึ่ง ตำแหน่งเดียวกันเนาะนะครับต่อไปตำแหน่ง position ที่3เลยตำแหน่งตรงนี้นะครับ มีนักร้องร้องมาด้วยเนาะ หรือว่าตำแหน่งเดียวกันกับ โน้ตที่อยู่ ตรงซ้ายปากนะแต่ว่ามันจะสูงขึ้นมาอีกหนึ่ง octave เนาะ นะครับ ก็จะครบ3พอดีนะครับทีนี้ หลักๆของคุณตัวเวลาฝึกนะครับจะให้ไอเดียก็ง่ายๆนะครับเราจะฝึกนะครับอัดเสียงเข้ามาบ้าย เรารู้เสียงมาแล้วนะครับไป ตำแหน่งที่2ตรงนี้ครับ2 3ตำแหน่งที่3ครับ2 3 5นะครับ พอเราได้แล้วนะครับ แล้วก็ไล่อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าจะไปฝึกอินโฟไว้ก็ได้เนาะเช่นคุณตัวเรียกคอร์ด E ขึ้นมานะครับจะเล่น ต่อไป อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคือเราพยายามจำเป็นบล็อกเนาะบล็อก แรก บล็อก2บล็อก3บล็อก4นะครับเป็นบล็อกเป็นบล็อกไปแล้วมันก็จะเชื่อมกันเวลาเราโซโล่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้พี่นี้เอาไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ